ขออัปเดตสถานการณ์ที่ตึกสตงสักนิดนึง คือเมื่อช่วงช่วงทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งเนี่ยรายงานไปแล้วเรื่องปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
ครับ
แต่มีข้อมูลล่าสุดมาเขาบอกว่าประมาณสักสองทุ่มพบเคสดำนะคะ ก็คือร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสองรายค่ะ อยู่ในบริเวณโซน ซี คุณผู้ชมร่างที่หนึ่งเจอตอนหนึ่งทุ่มสิบนาที ร่างที่สองตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาที แล้วก็มีการลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายออกมา เบื้องต้นเนี่ยเอาออกมาจากโซน ซี นะคะ แล้วมาพักเอาไว้ที่โซน เอ ก่อน เพื่อรอในการพิสูจน์ทราบเบื้องต้น แล้วจะให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทีมแพทย์ชันสูตร แล้วก็เทียบเคียงกับทางด้านของ ดี เอ็น เอ ของญาติที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บเปรียบเทียบเอาไว้ คุณอัญวุฒิหานยอด รองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์มูลนิธิร่วมกตัญญูบอกว่าสองร่างนี้อยู่ไม่ห่างกัน สภาพร่างก็เปลี่ยนแปลงไปตาม เวลานะคะ แต่ว่ายังมีเสื้อผ้าอยู่ครบสมบูรณ์ เห็นบอกว่าตอนแรกที่ไปเจอเนี่ย พบเสื้อก็เลยให้เครื่องจักรหนักหยุดทำงาน แล้วก็เดินสำรวจให้ทีมเซิร์ชเนี่ยเข้าไปสำรวจพร้อมกับสุนัขเคนาย แล้วก็เจอร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองราย ก็พอนำร่างออกมาแล้วก็ให้เครื่องจักรหนักเดินเครื่องเพื่อทำงานกันต่อ ฟังเสียงคุณอัญวุฒิค่ะ
แต่เมื่อตอนทุ่มหนึ่งก็ ทีมที่ส่องกล้องส่งสัญญาณให้ให้รถใหญ่หยุดก็คือลงไปตรวจสอบเหมือนเจอเสื้อผ้าก็ลงไปตรวจสอบทีมเข้าไปตรวจสอบยืนยันว่าเป็นผู้ประสบภัยเลยก็สั่งหยุดแล้วก็ทำการเข้าไปขุด ขุดเจาะเลยขุดเจาะออกมาก็รายแรกพอออกมารายแรกก็เจออีกหนึ่งเลยพอออกมารายแรกก็เห็นว่ายังมีน่าจะยังมีเสื้อผ้าอีกก็เลย
ก็คือเจอเป็นเสื้อผ้าแต่ไม่ได้เจอเป็น
ถูกต้องครับเจอเจอเป็นเหมือนกับเสื้อผ้าอยู่กับ
เสื้อผ้าอย่างเดียวแยกชิ้น
เป็นเป็นเหมือนลำตัวที่มีเสื้อผ้าอยู่กำลังมา
รายนี้เป็นร่างที่สมบูรณ์
สองรายเป็นร่าง สมบูรณ์แต่แต่แบนแต่เหมือนแหลกมันสภาพเปลี่ยนคือสภาพแหลกครับเพราะว่าโดนของหนักเหมือนโดนสภาพโดนของหนักทับ ทับแบนนะครับ เราจริงๆแล้วต้องบอกว่า เราสามารถไปสงกรานต์เราไปช่วยสงกรานต์ปีไหนก็ได้นะแต่ที่นี่ก็เหมือนกันทุกคนคิดเหมือนกันว่าที่นี่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่
คุณผู้ชมฮะนอกจากสองร่างที่เจอบริเวณโซน ซี แล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมตลอดทั้งวันเองวันนี้คุณอัญวุฒิบอกว่าก็ไปเจอชิ้นส่วนของผู้สูญหายอีกสามชิ้นก็คือชิ้นส่วนร่างกายอะฮะคุณผู้ชมตามจุดต่างๆลักษณะคือถูกทับกระจัดกระจายแล้วก็เจอเท้าหนึ่งชิ้นก้อนเนื้อพร้อมเสื้อผ้าอีกสองชิ้นตอนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มีการเก็บชิ้นเนื้อทั้งสามชิ้นเนี่ยเอาไปตรวจสอบเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ของญาติๆหลังจากนี้ก็จะไม่เซิร์ชค้นหาค้นหาด้วยเครื่องจักรหนักและการทำงานคือตอนนี้ก็พยายามเปิดพื้นที่ให้มันเร็วมากที่สุดเพื่อที่จะช่วยค้นหาผู้สูญหายออกมาให้เยอะที่สุดนะฮะ
ค่ะ นี่คือปฏิบัติการคืบหน้าล่าสุด